พอดีเครื่องซักผ้าตัวเก่าของตัวเล็กของผมนะครับมีปัญหามันไม่ปั่นแห้งตอนแรกก็คิดว่าจะซ่อมครับแต่ก็กลัวซ่อมถังปั่นแห้งเดี๋ยวถังซักก็จะเสียตามเองนะครับเพราะว่าเครื่องเก่านั้นใช้มาเป็น10 ปีแล้วครับพอดีมาเห็นใน Lazada นะครับเห็นเขาขายเครื่องซักผ้าฝาบนเหมือนกันในราคา 2,561 บาทนะครับก็เลยคิดว่าซื้อของใหม่ไปเลยดีกว่าครับน่าจะคุ้มค่ากว่าเพราะว่าราคาก็ค่อนข้างถูกนะครับในราคา flash sale ตัวนี้ขนาด 7.5 กิโลนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ คู่มือแล้วก็ใบรับประกันนะครับ ขนาดก็จะประมาณนี้นะครับนี่ถังซักนะครับ นี่ถังปั่นแห้ง เหมาะกับครอบครัวเล็กๆหรือว่าตอนที่เราต้องการซักผ้าจำนวนไม่มากนะครับ เล็กกระทัดรัดดีครับ ตรงนี้เป็นท่อน้ำเข้านะครับอันนี้ก็เป็นโปรแกรมตั้งเวลาซักมี5นาที10นาที15แล้วก็แช่ผ้านะครับอันนี้เป็นซักปกติซักผ้าสกปรกนะครับปล่อยน้ำทิ้งส่วนอันนี้ก็เป็นตั้งเวลาปั่นแห้งนะครับ ตรงนี้เป็นที่กรองเศษผงนะครับ อันนี้เป็นสายท่อน้ำดีเข้าเครื่องนะครับ ผมจะเปิด เอาน้ำเข้าครับ เราจะต้องปิดตรงนี้ไว้นะครับห้ามเปิดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวน้ำจะไหลทิ้งออกหมดครับ เดี๋ยวผมจะเติมประมาณครึ่งถังนะครับ เอาประมาณใต้ตรงฝากรองนะครับ โอเคเดี๋ยวปิดเลยครับ ก็จะมาลองปั่นดูความแรงนะครับ เอาแบบ5นาทีนะครับซักปกติ ว้าว โอ้ แรงกว่าเครื่องเดิมเยอะเลยครับ เครื่องเดิมใช้มา 7-8 ปีครับ แรงเริ่มหมดแล้ว นี่เป็นโปรแกรมซักปกตินะครับ normal ครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นแบบ heavy นะครับซักผ้าสกปรกดูนะครับ ว้าว แรงครับ อันนี้เหมาะกับผ้าเยอะๆถือว่าแรงมากแล้วครับ แต่ก็จะกินไฟเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่ผ้ากันเลยดีกว่าครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการซักนะครับเราจะต้องเช็คก่อนครับให้ปุ่มแต่ละปุ่มอยู่จุดนี้นะครับ เพราะจุดนี้เป็นจุดระบายน้ำครับไม่งั้นถ้าเราเติมน้ำไปจะทำให้น้ำไหลทิ้งหมดครับ เราเตรียมผ้ามาแล้วนะครับ เราจะใส่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 19 20 ตัวนะครับต่อไปเราก็จะเติมน้ำนะครับเปิดก๊อก แล้วก็ปล่อยให้น้ำถึงระดับที่เหมาะสมนะครับ โอเคตอนนี้เราเติมน้ำมาประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของถังแล้วนะครับ จะปิดน้ำก่อนครับ แล้วก็จะเติมผงซักฟอกนะครับ ผ้าไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่เอาสัก ช้อนเดียวก็พอครับ แต่ถ้าผ้าที่สกปรกมากนะครับเราควรจะแช่ผ้าไว้ก่อนครับ แต่นี้ผมจะไม่แช่นะครับ แล้วก็เปิดโหมดซักแบบปกตินะครับ เอาไว้สัก ถังแรก10 นาทีก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันจะสกปรกขนาดไหนนะครับ โอ้ ถือว่าแรงดีนะครับปั่นได้แรงดี ขนาดผ้าประมาณ20ตัว ค่อนข้างจะใส่ผ้าเยอะเหมือนกันนะครับ มอเตอร์แรงใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะปั่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็รอประมาณสัก10 นาทีเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่นะครับ ผ่านไปประมาณ5 นาทีนะครับ น้ำค่อนข้างจะดำพอสมควรเลยครับ น่าจะเป็นผ้าสีตกด้วยครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ปล่อยน้ำทิ้งครับ หลังจากเราปล่อยน้ำจนแห้งแล้วนะครับ ก็ปิดครับ ปิดมาที่ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเอาผ้านะครับมาปั่น น้ำของผงซักฟอกออกครับ อันนี้จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ เพราะเป็นการล้างผงซักฟอก ออกอีกครับ แล้วแต่เลยครับ ถ้าใส่ผงซักฟอกไม่มากผมว่าก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ อันนี้เราอาจจะใส่ได้แค่ครึ่งเดียวครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีก๊อกอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งต่อท่อน้ำดีเข้ามาที่ ถังปั่นครับถังปั่นแห้งนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ จะมีน้ำมาครับ อันนี้เอาไว้สำหรับล้างผงซักฟอกออกก่อนนะครับ ก็คือเราจะ ปล่อยน้ำแล้วก็ปั่นไปด้วยครับ คือตอนนี้เดี๋ยวผมลืมใส่ฝาปิดครับ เราจะปิดฝานะครับ ก็ปิด แล้วก็ปั่นครับ1 นาทีครับ ถ้าเราเปิดฝามันจะดับเลยนะครับมันจะหยุดเลยครับ ถังจะค่อนข้างสั่นมากนะครับ คือถ้าเราวางผ้าไม่ตรงตำแหน่งนะครับก็คือ วางไปเป็นก้อนๆนะครับมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาครับทำให้ไม่ได้ศูนย์ถ่วง ดังนั้นเราต้องวางให้พอดีพอดีนะครับ ปิดน้ำครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าที่ผ่านการล้างน้ำผงซักฟอกไปแล้วนะครับ ก็ยังเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็มาพักไว้ในถังก่อนนะครับ แล้วก็เอาอีกครึ่งหนึ่งครับ ค่อยๆวางทีละตัวนะครับ ไม่ควรหยิบมาเป็นก้อนครับเดี๋ยวมันจะ เสียสมดุลทำให้เครื่องแกว่งครับเครื่องจะสั่นมากๆครับ ก็อย่าลืมปิดฝาทุกครั้งนะครับ1 นาทีก็พอครับ ผมลืมเปิดน้ำ ก็บางคนจะปั่นเอาแค่ผงซักฟอกออกโดยปิดน้ำก็ได้นะครับ เราควรจะรอให้มอเตอร์หยุดหมุนก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดฝาครับ สั่นมากเลยครับ โอเคหยุดหมุนแล้วครับ แล้วเราก็นำผ้าที่ ผ่านการเอาผงซักฟอกออกไปแล้วนะครับ มารวมในถังซัก ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการ เติมน้ำครับ เพราะถ้าเราไม่ปั่นผงซักฟอกออกไปนะครับ น้ำที่2เนี่ยอาจจะทำให้ฟองยังเยอะอยู่ครับ มันก็เป็นขั้นตอนที่ช่วยในการทำให้ไม่ต้องเปลืองไฟมากเลยครับในการที่จะต้องมาปั่น3รอบ4รอบกว่าผงซักฟอกจะออกจนเหลือน้อยครับ ซึ่งเครื่องเก่าผมจะไม่มีท่อตรงนี้นะครับ มีแค่ท่อน้ำดีด้านเดียวครับท่อที่ต่อเข้ากับถังปั่นแห้งไม่มีครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยครับมีให้ทั้ง2ท่อเลยครับ สรุปการปั่นผงซักฟอกจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ ถ้าทำก็ทำแค่ครั้งเดียวก็พอครับ ส่วนเครื่องตัวนี้นะครับ 7.5 กิโลอันนี้หมายความว่าอะไร ก็บางคนก็บอกว่า เป็นน้ำหนักผ้าครับน้ำหนักผ้าแห้งนะครับไม่ใช่ผ้าเปียกจำนวน 7.5 กิโล บางคนก็บอกว่า 7.5 กิโลเนี่ยซักผ้าได้ประมาณ30 ตัว 40 กว่าตัวประมาณนี้นะครับแต่ผมดูแล้วนะครับจากที่ทดลองเมื่อสักครู่ผมว่าประมาณ20 ตัวเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะครับ ถ้าใส่ไป40 ตัวนี่คงไม่น่าไหวครับ40 ตัวนี่น่าจะเกือบเต็มถังครับผมว่ามันทำงานหนักเกินไปครับ ยังไงเราก็ดูตามความเหมาะสมแล้วกันครับผมว่า20 ตัวนี่ถือว่า เยอะประมาณหนึ่งครับ จริงๆ15 ตัวก็น่าจะเหมาะสมครับ ก็ถังนี้สำหรับเหมาะกับครอบครัวที่ไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ซักบ่อยๆเอาครับเพราะว่าถ้าเราใส่ผ้าเยอะๆปริมาณเยอะเกินไปนะครับสุดท้ายเราก็ต้องเติมน้ำจนเต็ม มอเตอร์ก็อาจจะปั่นไม่ไหว ปั่นได้ก็ปั่นได้ไม่เต็มที่ก็จะทำให้ผ้าที่ซักไม่สะอาดครับ ฉะนั้นเราดูตามความเหมาะสมเอาดีที่สุดครับ เราไม่ต้องไปดูจำนวนกิโลนะครับ เราดูว่ามันยังมีแรงพอที่จะปั่นไหมเพราะบางทีเราใช้พวกกางเกงยีนนะครับ ประมาณ10กว่าตัวมันก็ค่อนข้างจะหนักแล้วครับ ก็อาจจะทำให้มอเตอร์ทำงานหนักพอสมควรยังไงก็ลองสังเกตเอาดูแล้วกันครับว่า ควรจะใช้กี่ตัวกี่ตัวนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับลักษณะของ เนื้อผ้าความหนาของเนื้อผ้าแล้วก็ขนาดของผ้าด้วยครับ โอเคครับผมจะเติมน้ำมาที่ระดับเดิมนะครับประมาณนี้ครับ ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของถังนะครับ ปิดน้ำครับ แล้วก็ทำการปั่นสัก10 นาทีครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำนะครับว่า ยังสกปรกอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็ฟองของผงซักฟอกจะมีเยอะอยู่หรือไม่นะครับ ก็ลองสังเกตดูกันนะครับถ้าน้ำยังดำอยู่น้ำผงซักฟอกยังเยอะอยู่ เราก็ ปั่นอีกสักน้ำหนึ่งครับ สังเกตเห็นได้ว่าผงซักฟอกนะครับไม่ค่อยมีฟองแล้วครับถ้าผมไม่เอามาปั่นที่ถังนี้นะครับแน่นอนครับฟองของผงซักฟอกลอยเต็มแน่ครับ ก็ควรจะปิดฝาไว้นะครับเพราะว่ามันกระเด็นออกมาด้วยครับ ผ่านไป5นาทีนะครับ น้ำก็ไม่ค่อยดำเท่าไหร่ครับ ถังที่2เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะปล่อยน้ำทิ้งครับ น้ำก็ถือว่าไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ ล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับแห้งแล้วครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำที่3กันต่อนะครับ เรามีเวลานะครับเราก็พยายามช่วยไม่ให้ผ้ามันพันกันครับ ถ้าเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันก็จะปั่น ไม่ค่อยจะไปฮะ นี่ครับเป็นก้อนเลย สำหรับเครื่องตัวนี้บอดี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกทั้งตัวเลยครับ ผมเดินสายดินเอาไว้ตรงนี้นะครับก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะว่า ตรงนี้ก็เป็นพลาสติก ตรงฝาเนี่ยครับไม่ใช่สังกะสีหรือเหล็กนะครับก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน เท่ากับว่าสายดินนี่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็มีข้อดีก็คือ ไม่เป็นสนิมครับแล้วก็ไฟก็ไม่น่าจะดูดครับ เครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับถ้าซักกางเกงยีนก็น่าจะได้ประมาณ 7-8 ตัวครับผมว่ากำลังดี ถ้ายีน10 กว่าตัวนี่อาจจะปัดไม่ไหวครับ หรือว่าตอนปั่นมันอาจจะต้องพันกันนะครับทำให้ปั่นไม่ไปด้วยครับ ก็ต้องดูตามความเหมาะสมเอาครับถ้าผ้าชิ้นเล็กๆนะครับก็20 กว่าตัว30 กว่าตัวผมว่าได้ครับ ถ้า40 กว่าตัวผมว่าอาจจะเยอะเกินไปหน่อยนะครับก็เครื่องตัวนี้ 7.5 กิโลเราจะเอามาซัก ผ้านวมก็คง ไม่ไหวฮะ ถ้าผ้านวมจริงๆต้อง10 กว่าโลขึ้น13 โล15 โล17 โลนะครับถึงจะปั่นผ้านวมได้ดีครับแล้วก็เครื่องซักผ้าแบบ2ถังเนี่ยนะครับก็มีข้อดีเรื่องของ ราคาครับราคาประหยัดมากๆตัวนี้ 2,500 บาทนะครับจาก Lazada ส่งมาถึงบ้านเลยครับที่บ้านก็ แปลกใจครับว่าทำไมถูกจังแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับรูปทรงสวยงามดี แต่ก็จะมีข้อเสียเรื่องของ การที่เราต้องมาทำแต่ละขั้นตอนนะครับต้องมานั่งเฝ้า อาจจะทำให้ เสียเวลามาเฝ้าครับไปทำอย่างอื่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรือไปทำอย่างอื่นแล้วกลับมาลืมนู่นลืมนี่ ไม่เหมือนเครื่องซักผ้าแบบอัตโนมัติที่ กดทีเดียวครับรอจนเสร็จเลย ก็ข้อเสียของเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินั่นก็คือราคาครับที่ค่อนข้างจะสูงครับอาจจะเกือบหมื่นหรือหมื่นหรือหลายหมื่นนะครับ แต่2ถังก็หลักพันครับก็เลือกเอาตามงบเลยครับถ้าเรามีเวลาเฝ้า เครื่องซักผ้า2ถังก็ถือว่าช่วยประหยัดได้เยอะครับ แต่ถ้าชอบความสะดวกสบายก็ไปอัตโนมัติดีกว่าครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่ายังมีฟองอยู่บ้างครับ ผมว่าแค่นี้พอแล้วนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ไม่จำเป็นต้องแบบฟองหายเกลี้ยงนะครับน้ำก็ถือว่าใสระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าใครอยากสะอาดสุดๆก็อีกสักรอบหนึ่งครับแต่ผม แค่นี้พอแล้วครับ ปล่อยน้ำทิ้งครับถังที่3พอแล้วครับ เพราะว่าถ้าเราเอาแบบสะอาดสุดๆก็ จะเปลืองไฟขึ้นอีกครับ การปล่อยน้ำทิ้งสำหรับเครื่องซักผ้าตัวนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ ผมรอประมาณ นาทีกว่าๆครับก็ปล่อยหมดแล้วครับถือว่าปล่อยได้เร็วนะครับ ปล่อยน้ำแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมปิดทุกครั้งครับ ต่อไปก็จะเป็นการปั่นแห้งนะครับ อย่าลืมเรียงผ้านะครับให้สม่ำเสมอ ไม่พันกันนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งน้ำหนักไป ด้านใดด้านหนึ่งครับ ไม่งั้นเครื่องจะสั่นมากๆครับ ถ้าสั่นเราอาจจะต้องปิดแล้วก็ เอาออกมาเรียงใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะลอง ใส่ไปให้หมดดูครับผ้า20ตัวนะครับ อัดให้เต็มที่เลยครับ ลองดูว่ามันจะปั่นไหวหรือเปล่า มันจะล้นแล้วครับ โหเต็มเลย เต็มพอดีครับ ก็จะลืมฝาปิดทุกครั้งนะครับ ฝา หาย ปิดกดให้มันแน่นๆนิดนึงครับ เกือบเต็มครับ ปิด คราวนี้ไม่ต้องเปิดน้ำแล้วนะครับ เปิดสวิตช์เลยครับ1 นาที ดูความสั่นนะครับ มันก็แรกๆก็จะสั่นสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวพอมันเริ่มแห้งมันก็จะ สั่นน้อยลงเยอะครับ โอเคฮะตอนนี้เริ่มจะราบรื่นแล้วครับ ปั่นได้ถึง5นาทีเลยนะครับแต่เราแค่นาทีเดียวพอครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ายังมีน้ำหยดหรือเปล่าครับ รอให้มันหยุดหมุนก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดฝา ปัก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 สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย โอเคหมุนเบาๆแบบนี้เปิดได้เลยครับ โอเคนะครับ ผมว่าก็หมาดดีแล้วครับ ใช้ได้ฮะ ไม่มีหยดนะครับ ไม่ถึงกับแห้งนะครับแล้วก็ผมว่าใช้ได้ใช้ได้ฮะ ไม่มีหยดเลยครับอัดได้เต็มที่เลยครับ แต่ถ้าใครอยากให้แห้งไวๆนะครับก็ปั่นเพิ่มอีกครับอีกสัก1นาทีหรือ2นาทีก็ได้นะครับก็จะทำให้ตากผ้าได้แห้งได้ไวขึ้นครับ โอเคครับก็เป็นการเสร็จสิ้นการซักผ้าในแบบสไตล์พ่อบ้านซักเองนะครับกับเครื่องของ Toshiba รุ่น VH-H85MT นะครับ ยังไงหลังซักผ้าเสร็จทุกครั้งอย่าลืมปิดสวิตช์นะครับแล้วก็ดึงปลั๊กออกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ